สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ใช่ละค่ะ สดใสกันแบบนี้ เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆ นั่นก็คือ
DB9 ค่ะนะคะ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เสริมภูมิต้านทานรับประทานวันละ2 เม็ดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ โปรโมชั่นบอกเลยนะคะแจ๊กกะลินขาว่ามียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คุณต้องสั่งติดบ้านเอาไว้นะคะ กับโปรพิเศษค่ะ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ
ค่ะ
2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟงาดำอีก 10 ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟงาดำอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจรีบโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
02-666-9456 นะคะเสียง QR Code หรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูนักแสดงหนุ่มหน้าคุ้นๆ
ใครหา
ก็คือคุณโน้ตวัชรบูลค่ะ กับละครเรื่องล่าสุดลมพัดผ่านดาวค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเล่นดีจนหลายคนบอกว่าดีจนน่าหมั่นไส้
อุ๊ย
ผู้ใหญ่นะคะที่มีติดตามชมละครเรื่องนี้ก็ชมกันใหญ่เลยปกติคุณโน้ตเนี่ยเขาจะเล่นบทร้าย
ค่ะ จริง
แต่เรื่องนี้นะคะประชันเนี่ยคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์บอกว่าดีจนน่าหมั่นไส้ซึ่งปกติใช่ปก้
รับบทเป็นคนดีโอ
ติเนี่ยคนดีจะพลิกไปเล่นร้ายแต่คราวนี้ร้ายมาพลิกดีแล้วคนเซอร์ไพรส์กันทั้งวงการเลยนะคะจะเป็นยังไงไปฟังคุณโน้ตเลยค่ะ
ค่ะ เอ้ย ค่ะ
ดรนิวาสครับเป็นด็อกเตอร์เพื่อนบ้านคุณดาราชาที่
อาเพื่อนบ้าน ค่ะ
ชอบดาราชาแหละแล้วก็พยายามเสนอตัวเอง
ค่ะ
ให้เป็นหนึ่งใน choice ของเขาคืออย่างนี้
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
กับพี่ติ๊กอ่ะ เป็นคนชอบเที่ยวป่าเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วแบบพอพี่ติ๊กติดต่อมา ก็อยากเล่นด้วยไง
ค่ะ
อยากเจอพี่ติ๊กอยากอะไรอย่างเงี้ยก็รับเล่น
อืม
ก็สนุกดีแต่ตัวละครตัวนี้มันจะมีความน่าหมั่นไส้ไงก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าแบบ
ค่ะ อา
มันจะคนจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เฉยๆเพราะมันละครอ่ะ ต้องเข้าใจเขาอ่ะตัว
ค่ะ
ดร.นิวาสมันเป็นคนแบบ มันเพี้ยนๆอ่ะคือคนที่แม่งเรียนหนังสือตลอดอ่ะ
อืม ค่ะอาจจะเป็นตัวละครที่คนอาจจะไม่ได้เชียร์เราเท่า
โอ้ไม่มีทางเชียร์อยู่แล้ว
<chuckles>
ใครจะเชียร์วะคือผมเงี้ยผมมองว่าดร.นิวาสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่
ค่ะ
เป็นคนบางส่วนในสังคมมันก็สะท้อนสิ่งที่คนในสังคมเป็นบางส่วนแต่ว่า
ค่ะ อืม
สุดท้ายอ่ะคนเราเมื่อคิดได้ว่าสิ่งที่ทำมันควรไม่ควรมันถูกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเนี่ยที่มันคิด
ค่ะ
มันไม่เหมาะสมกับบริบทของสภาพแวดล้อมหรือว่ายุคสมัย
ค่ะ
สุดท้ายดร.นิวาสมันก็ต้องเปลี่ยนโอ้พี่ติ๊กเป็นคนสุภาพมาก
ค่ะ
สุภาพจนเขินนะโน้ตครับ
อือๆๆ
เป็นยังไงบ้างครับมีอะไรติดขัดตรงไหนบอกได้เลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นคน nice มากครับก็ไม่นะกับพี่ก็ปกตินะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
อืม
เพราะว่าของเราอาจจะไม่มีอะไรด้วยมั้งเขาเป็นตัวละครแบบปกติอ่ะ คือพี่ มอง character ตัวเนี้ยว่าแม่งเพี้ยน
ค่ะ
คือก็ตะกี้ก็คุยกับทางผู้บริหารช่องบอกโน้ตเล่นได้น่าหมั่นไส้มากไอ้เราก็แบบ เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจเล่นให้น่าหมั่นไส้เลยนะคือผมเล่นแบบ ใส่จังหวะ comedy เข้าไปเยอะมาก
อืม
เข้าใจว่าแต่คือคนเราเราทำตัวนิสัยไม่ดีอ่ะมันไม่ค่อยรู้ตัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชิงนะจริงๆมันเป็นคนปากร้ายแต่มันอ่องอ่ะ
อ่าอ่า
เรามีเพื่อนแบบที่แม่งแบบฉลาดมากๆแต่มันพูดไม่รู้เรื่องป่ะ
อ่า
อย่างนั้นแหละ
อืม
ประมาณนั้น
คือความ เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง
ก็สนุกเป็นความสนุกเป็นความสนุกคือปกติอ่ะพี่มันก็แบบมาเฟียเจ้าพ่อยิงกันเสืออะไรเงี้ยไอ้นี่เป็นคนแบบ มนุษย์ธรรมดา อาศัยอยู่ในเมือง
อ่า
ที่แบบ ก็ success เป็นอาจารย์แบบลงทุนในธุรกิจอะไรก็สำเร็จอะไรเงี้ยก็เป็นผู้ชายอีโก้อ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะ นิวาสมันก็รู้ว่าสำหรับผู้หญิงหนึ่งคนน่ะ เขาไม่ต้องการวัตถุ
อ่า
คือได้วัตถุมันก็ดีนะแต่ว่า
อืม
ถ้าเราได้เขาเรียกอะไรอ่ะมีคน support ทางจิตใจอ่ะมันสำคัญกว่า
อ่า
เพราะ นิวาสเป็นผู้ชาย dominate อ่ะมันแบบ ชายเป็นใหญ่อ่ะนึกออกป่ะ
อ่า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 ยังติดความแบบเดิมๆความชายเป็นใหญ่นั่นนี่
อะไรอย่างนั้น ใช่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 ปิตาธิปไตยประมาณนั้นก็ใช่ใช่ใช่ถ้าเจอคนแบบนี้ก็อยู่ให้ห่าง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ก็ได้เรียนรู้แหละผมว่าผู้ชายหลายคนอ่ะ ที่มีนิสัยแบบ เขาเรียกอะไรมัน dominate อะแบบ มันไม่ได้กดขี่แบบทำร้ายอะแต่บางทีกับผู้หญิงเราคิดว่าเราจะต้องเป็นแบบเป็นช้างเท้าหน้าตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะ กับชีวิตคู่ชีวิตคู่มันคือคนที่แบบไปด้วยกันเนาะเรา support เธอเธอ support เราบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้
นะนะคะก็เขายังฝากชมด้วยนะคะว่าพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เนี่ยเป็นผู้จัดดูแลดีมากนะคะก็ฝาก่ติดตามละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสทางช่อง7ค่ะวันละ1ชั่วโมงค่ะ
ย ค่ะ นี ค่ะมาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะกำลังแบบว่าหูยน่าดูมากของแขกค่ะ
อืม ค่ะ อื
ผู้กำกับนะคะคุณเกรียงไกรมนวิจิตรค่ะผู้กำกับเรื่องนี้เขาบอกว่าเคยทำแต่นะคะภาพยนตร์
ม ค่ะ
romantic comedy แต่เรื่องนี้อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ ว้าว
ก็เลยแบบว่าอยากทำเรื่องไสยศาสตร์นะคะแล้วก็ความลี้ลับแต่ความลี้ลับนั้นน่ะเป็นแบบเขาก็
อืม
research ข้อมูลนะเขาบอกว่าเรื่องอะไรนะคะที่แบบว่าคนที่แบบเชื่อ
ค่ะ ทำการบ้าน สนใจ
แล้วก็น่าสนใจนะคะเขาก็เลยแบบว่าไปเรื่องของเนี่ยแหละค่ะของแขกหรือว่าไสยศาสตร์ค่ะเขาบอกตัวเขาเองอ่ะเป็นคนมุสลิมอยู่แล้วเขาก็เลย
อืม ว้าวค่ะ อืม
research ข้อมูลหาข้อมูลต่างๆนะคะจนแบบว่าได้มาทำเรื่องนี้เขาก็บอกว่าการถ่ายทำเนี่ยก็มีแบบว่าเรื่องลี้ลับเยอะแยะมากมายค่ะเขาก็จะเล่าเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาเป็นยังไงนะคะที่เขาว่าของแขกหรือไสยศาสตร์เนี่ย
อุปสรรคเนาะอืม อืม
มันมาจากไหนเดี๋ยวไปฟังผู้กำกับกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก็มันเริ่มต้นจากการที่เรา ก่อนหน้านี้เราทำหนัง romantic comedy ใช่ไหมเราอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างอยากทำหนังผีก็คุยกับภรรยาเพราะแกเป็นคนเขียนบทใช่ไหม แล้วก็นั่งคิดไอเดียกันผมก็นั่งคิดพอเข้าห้องน้ำ อยู่ๆมันก็ติ้งขึ้นมา ว่าเฮ้ย ของแขกไสยศาสตร์ มันน่าจะยังไม่มีเพราะว่าท้ายเราจะพยายามมองภาพยนตร์ที่มัน เกี่ยวกับ culture ของที่บ้านเพราะว่าเราจะเข้าใจแล้วอะไรแบบนี้ครับก็เลย พยายามมองว่าอะไรคือหนังผีที่แบบจะทำให้คนดูแบบรู้สึกว่าอยากจะดูตอนแรกก็มองไปหนังผีแบบ ไอ้นั้นหน่อย thriller แบบอะไรแต่คิดไปคิดมาคนมันน่าจะไม่อิน เพราะมันอยู่ห่างไกลความเป็นจริงไงเราก็เลยมองหาอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวไว้ก่อน รู้สึกว่าของแขกอยู่ๆมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเว้ยไม่มีคนพูดถึงแล้วก็คนก็รู้จักคำว่าของแขกโดยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นคนไทยพุทธมุสลิมทุกคนรู้จักกันหมดว่าของแขกแต่ไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง เราก็เลยแบบ เอาเรื่องนี้แหละ แล้วก็เลยเริ่มเขียนบทขึ้นมาแต่เราก็ต้องศึกษาแล้วก็ค้นคว้า ในส่วนของ เขาเรียก research ดูข้อมูลเลยครับว่ามันอะไรบ้างว่าของแขกมันเป็น มีแบบไหนบ้างมีอะไรแบบนี้ที่เขาทำเล่นของกันอะไรเนี้ยแต่โดยพื้นฐานมันก็กลายเป็นว่าเราก็ เคยเห็นผ่านตามาบ้างในพื้นที่อะไรเนี่ยว่าอ๋อมันแบบนี้เขาเรียกว่าของแขกนะแบบนี้มันก็มีแต่ว่าที่จริงแล้วบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติแต่จริงไม่ใช่มันคือของไสยศาสตร์ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเท่าไหร่อะไรเนี่ยซึ่ง เราก็พยายามที่จะทำหนังให้มันแบบ สุดท้ายก็มีบทสรุปที่ให้คนได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย โดยพื้นฐานเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นมุสลิมพื้นที่อยู่แล้วก็เลยคุ้นชินกับเคยได้ยินมาแล้วก็รู้ แต่ว่าก็ต้องไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม จากพื้นที่ด้วยแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว ก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะคนที่นั้นเขา ก็รู้จักกันว่าไสยศาสตร์มันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่เขาอาจจะไม่ได้เรียกตรงๆว่าเป็นของแขกมันเป็นเรื่องของการปลุกเสกการรักษาด้วยวิธีนี้อะไรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น วิธีการใช้ของแขกนะครับไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ ในเรื่องภาพยนตร์ใช่ไหมว่าเราจะเล่ายังไงใช่ไหม ผมว่า ในตัวภาพยนตร์เนี่ยมัน วิธีการเล่าเนี่ยคือไสยศาสตร์มันเป็นการใช้ ผีถ้าคนไทยเรียกผีแต่มุสลิมเขาเรียกว่ายิน มันเป็นการใช้ยินเพื่อทำบางอย่างในสิ่งที่เรา ทำไม่ได้ ก็คือการทำพันธสัญญากับมัน คนที่ทำต้องทำพันธสัญญากับมันเพื่อที่จะ ใช้อำนาจของมัน ในทางที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ มันคือการทำพันธสัญญากับยินซึ่งเราก็ต้องยกตัวละครที่เป็นตัวเอกก็คือยิน มาเล่า เพื่อให้คนรู้ว่าอ๋อโอเคไสยศาสตร์มันคือการใช้ยินเพื่อทำบางอย่างให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งของเอามาในรูปสิ่งของหรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายก็คือเราก็คือเราคิดว่าเราควบคุมมันได้ แต่จริงๆแล้วมันคือจอมโกหกหลอกลวงต้องไปดูในหนังแล้วจะรู้ว่า มันไสยศาสตร์มันเป็นยังไง
ฝากติดตามด้วยนะคะ เข้าฉายวันที่ 28 กันยายนที่จะถึง่นี้ด้วยนะคะ
ใช ค่ะ